สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั้มผู้ติดตามนะครับผม ครับในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด S นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิป ครับทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้น หรือใครที่ยังไม่ ครับเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ มาที่หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้ กรอกข้อมูล ครับแล้วก็ติ๊กถูกด้านนี้ครับ ว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับ การนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากใครนะครับ การจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกตรง ผ่านทาง Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านทาง Gmail ก็ลงชื่อเข้าใช้งานทางด้านล่างนี้นะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมี บริการมากมายอยู่ด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็ ทางเว็บไซต์ก็มีทาง สีให้เราเลือกถึง2โทนสีด้วยกันนะครับ ใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกสีนั้นได้เลยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็วิธีการเติมเงินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เลือกถึง 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ที่ทาง บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีนะครับเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราอ่านรายละเอียดที่ทางเว็บไซต์ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้ด้วยนะครับ มีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook ของเรานะครับ หรือของคนอื่นที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ทำการคัดลอกลิงก์ได้จากหน้าโปรไฟล์หน้าแรกนะครับ แต่เราก็ต้องเปิดผู้ติดตามด้วยนะครับ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ พิมพ์ปริมาณผู้ติดตามที่ต้องการนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่100นะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ได้มีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วทางเว็บไซต์ก็จะให้เรารหัสคำสั่งซื้อมาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 เลยนะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการจะดูรายละเอียดพวกนี้ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับจะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ LINE ID นะครับ สามารถแอดไลน์คุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราขึ้นมาแล้วนะครับจาก 100 เป็น 212 แล้วนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับหากใครนะครับที่สนใจนะครับจะเพิ่มยอดผู้ติดตาม Facebook Profile นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ